หวัดดี เราชื่อมีนา ทุกคนเคยหลงผิดกันบ้างปะ ใช่ เราเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเว้ยที่กำลังจะจบม.3 แล้ว แต่เรากลับใช้ชีวิตที่ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นเท่าไหร่หรอก เรารู้ทุกคนก็ต้องเคยใช่ไหมล่ะ ว่าอยากรู้อยากลองในสิ่งที่เราไม่สมควรลองด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะลองมัน สุดท้ายก็ค้นพบว่าชีวิตเราเหมือนตกอยู่ในวังวน ถึงแม้จะพยายามแค่ไหน ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าทางออกนั้นมันมีจริงหรือเปล่า จนเธอคนหนึ่งเข้ามา ไม่เคยคิดเลยว่าเธอคนนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราไปตลอดกาล
ชีวิตทุกคนล้วนเคยเจอแต่ปัญหา แต่อย่าลืมนะว่ามันจะมีทางออกที่ดีเสมอ เช่นเดียวกับปัญหายาเสพติด